สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ วันนี้ผมจะมาสรุปข่าวใหม่จากงาน Blizzcon สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งผ่านมา เริ่มต้นด้วยข่าวแรก พลัง Malignant Heart จากซีซั่นหนึ่งได้กลับมาเป็นแหวน unique ใหม่ ห้า วงสำหรับ ห้า คลาส แหวนนี้จะเริ่ม drop วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ มาดูความสามารถของแหวนกันก่อนนะ เริ่มต้นด้วยคลาส Rogue เมื่อใช้สกิลประเภท Subterfuge จะสร้างร่างจำแลงดึงดูดศัตรู สาม วินาที จากนั้นร่างจำแลงจะระเบิดทำ damage ธาตุ Shadow ความสามารถนี้มี cooldown สิบสอง วินาที แหวนของคลาส Sorceror เมื่อทำ damage แต่ละธาตุจะเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สี่ วินาที สามารถซ้อนทับสะสมได้เมื่อทำ damage ต่างธาตุ คลาส Barbarian เมื่อใช้ Fury หนึ่งร้อย แต้มภายใน สาม วินาที การใช้สกิล Hammer of the Ancient Upheaval หรือ Death Blow จะเป็น Critical แน่นอนและ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คลาส Druid เมื่อใช้สกิลประเภท Ultimate จะดึงศัตรูเข้ามาและทำ damage กายภาพ damage นี้จะแรงตามค่า Will Power และจะดึงศัตรูอีกครั้งใน ห้า วินาที และแหวนของคลาส necromancer แหวนจะใช้สกิลศพอัตโนมัติที่เราใส่ไว้ในสกิล slot สกิล Raise Skeleton จะใช้ทุก หนึ่ง วินาที Corpse Explosion ก็ใช้ทุก หนึ่ง วินาที และสกิล Corpse Tendrils จะใช้ทุก แปด วินาที แหวน unique นี้จะ drop จากบอส Echo of Varshan ใน dungeon ข้างต้นไม้ Tree of Whispers ซึ่งต้องใช้วัตถุดิบ สี่ อย่าง ซึ่งหาได้จาก quest ของ Tree of Whispers และ Event Legend Gathering ถ้าเป็นเพื่อนขาดชิ้นไหน สามารถไปแลกได้ที่ร้านยานะครับ แล้ว เจ็ด พฤศจิกายนนี้ไปล่าแหวนกัน ข่าวถัดมาเป็นการปรับปรุงเรื่องการ enchant item ตอนนี้เราสามารถดูได้แล้วว่า ถ้าเราเลือกเปลี่ยน affix ตัวนี้ เราจะมีโอกาสได้อันไหนบ้าง มีตัวเลขเปอร์เซ็นต์บอกเอาไว้ให้หมดเลย อัปเดตอันนี้จะมาในวันที่ ห้า ธันวาคมนะ และในการอัปเดตวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ก็จะมี quest event ใหม่ด้วย ชื่อว่า Abattoir of Zir เป็น Nightmare Dungeon ที่ยากยิ่งกว่า tier หนึ่งร้อย ฮะ อะไรนะ ยากยิ่งกว่า tier หนึ่งร้อย แต่ของรางวัลที่ได้ก็คุ้มสุดๆไปเลย เพราะว่ามันจะเป็น Unique Glyph อันใหม่ชื่อว่า Tears of Blood ในทุก ห้า Core Stat ในพื้นที่เราจะได้คูณ Damage สองเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มโบนัสให้ Rare Node ในพื้นที่เริ่มต้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอีกทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุก สิบ เลเวล Glyph อันนี้อัพได้มากสุด ห้าสิบ เลเวล วิธีเข้าร่วมอีเวนต์นี้ผมสรุปมาให้เข้าใจง่ายๆ อันดับแรกเราจะต้องจบ Season Journey ทุกอันก่อน แล้วเราจะได้สูตรผลิตกุญแจ dungeon เรียกว่า Bloodforge Sigil เมื่อเปิดแล้ว portal จะเป็นสีแดง ซึ่งดันเจียนนี้ทีมงานเตือนไว้เลยว่ายากยิ่งกว่า Nightmare Tier หนึ่งร้อย นะครับ แต่ก็จะให้ค่าประสบการณ์เพื่ออัพ Glyph ได้มากขึ้น และเมื่อเราจบดันเจียนอันที่ หนึ่ง เราก็จะได้สูตรผลิตกุญแจอันที่ สอง คือ Bloodforged Sigil ที่เลเวลสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเราจบ Quest Event ทั้งหมด ก็จะได้ Unique Glyph Tears of Blood ครับ Quest Event Abattoir of Zir นี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมไปจนจบซีซั่นที่ สอง นี้เลยครับ การอัปเดตของซีซั่น สอง ยังไม่จบเท่านี้ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม จะเป็นเทศกาล Midwinter Blight ที่เหล่าอสูรจะเอาซากศพมาทำตุ๊กตาหิมะเฉลิมฉลองกัน ในพื้นที่เขต Fracture Peaks ซึ่งจะมีการประดับประดาแบบนี้ และก็จะพบศัตรูพิเศษอยู่ตามทางด้วย เมื่อเรากำจัดพวกมันได้ ตัวหัวหน้าซึ่งเป็นหนูน้อยหมวกแดง อ่ะ ไม่น้อยนะ ตัวใหญ่มากเลย ก็จะออกมาจัดการเรา ถ้าหากเราจัดการบอสได้ เราจะได้แต้มเอาไปแลกของขวัญต่างๆ และก็มี cosmetic พิเศษสำหรับเทศกาลนี้โดยเฉพาะ เทศกาล Midwinter Blight จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม ยาวนาน สาม สัปดาห์ก็คาดว่าน่าจะไปจบในวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าครับ ข่าวถัดมาเป็นของซีซั่น สาม ที่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยชื่อนะครับ โดยในซีซั่น สาม นี้จะมาพร้อมระบบ Leaderboard จะเป็นดันเจียนรวมบอสหลายตัว ผู้เล่นที่จัดการเหล่าบอสทั้งหลายในเวลาที่ดีที่สุดจะได้รางวัล ได้บันทึกผลงานและมียศให้ ผู้เล่นคนอื่นๆ สามารถกดดู build ของเหล่ายอดฝีมือได้ และดูการจัดอันดับของเพื่อนๆใน friend list และใน clan ได้ด้วย นอกจากนี้บอสทุกตัวยังมีโอกาส drop Unique Item และ Uber Unique Item สูงกว่าบอสปกติ โดยของรางวัลน่าจะได้รับตอนจบสัปดาห์ที่รีเซ็ตดันเจียน คำนวณจากผลงานในรอบที่ดีที่สุด ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ซีซั่น สาม นี้จะมาในวันที่ สิบเก้า มกราคมปีหน้าครับ และข่าวสุดท้ายนี้เป็นการประกาศ expansion ตัวแรกของเกม Diablo สี่ ในชื่อ Vessel of Hatred ที่จะวางขายช่วงปลายปีหน้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องราวใน expansion นี้จะเกิดในดินแดนคูรัส ซึ่งอยู่ถัดจากคาจิสถานลงไปทางทิศใต้ ข้ามแม่น้ำใหญ่ไปตามที่เราเห็นในตอนจบของภาคหลัก ดินแดนคูรัสเคยปรากฏในเกม Diablo ภาค สอง มาแล้ว เป็นเมืองโบราณอยู่ในผืนป่าขนาดใหญ่ ซึ่งเคยถูกกองทัพซัครุมเข้ายึดครอง แล้วจากนั้นจอมปีศาจเมมเฟสโตก็เข้าครอบงำกองทัพซัครุมอีกต่อหนึ่ง มาดูกันว่าเมื่อจอมปีศาจตนนี้ชักนำให้เนเรลเดินทางมายังดินแดนนี้ เขาวางแผนอะไรกันแน่ และใน expansion นี้ทีมงานบอกว่ามีคลาสใหม่เพิ่มเข้ามาหนึ่งคลาส แต่ว่าไม่ใช่ Paladin และก็ไม่ใช่ Crusader เป็นคลาสที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในเกม Diablo ก็มาลุ้นกันปลายปีหน้าครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ